ครับเดินทางกันครับ
ไปยังไปยังเดี๋ยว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 
หาอยู่หากินเต้แมงจีนุนครับ
เส้นย้ายไปไหนครับไปไหน
ไปไต้แมงจีนูนครับ
แต่แมงจีนูนโอ้มีอุปกรณ์ยังไงครับเนี่ย
มีถังน้ำกับผ่าสเลนครับกับไฟ
โอ้ถังน้ำผ่าแสน มีหมายแล้วครับมีหมายแล้วมันบอก
นะ มีหม่องไม้แล้วครับ
มีหมายแล้วอ๋อโอเคครับโอเค
ไปเดินทางครับ
ครับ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 ไปครับไป ไปครับผู้ถ่าเรากินถ่าเรากินครับวิถีไทยบ้านอีสานแลนด์ครับหาแมงจีนูน ไปครับพ่อแม่พี่น้อง ตามเสียนยาไปครับ ขึ้นโคกันครับเมื่อนี้ หากินเนี่ยเมื่อคืนครับก็เห็นส่วนนะ แม่นลงกันเรื่อยครับบัดที่ไหนพ่อพี่น้อง มาถึงไม้ไปละโอ้ เอา มาถึงอยู่ครับพ่อพี่น้อง ตามเสียนยางมาถึงอยู่ครับไฟท้ายข้างหน้าครับนะ เอาครับโอเคครับเจอไม้แล้วครับเจอไม้แล้ว เป็นไงครับเป็นไง เป็นไงครับ ถือป่ะ ไหน เป็นไงเสียยา
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
อะเป็นไง
ใบเบิดไปกับมึง
ไหน
อ่ะมันกินจนใบเบิด
เอามาไว้เถอะ เสียยาเป็นไงครับ
โอ้ยมันกินจนใบเบิดแล้วครับ
เอาคือว่า เราจะไม่เห็นหมายไว้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยสัญญา
สามมือที่แล้วอ่ะ
สามมือที่แล้ว
สามสี่มืออ่ะ
โอ้มันกินใบแท้ได้ได้แยงไฟมันดู โอ้ได้ได้ได้ละเห็นตัวยังไม่แน่บ่แน่บ่
โอ้ทางแม่นี่
โอ้ยได้ละ
ก็ได้ได้
พอจะเห็นแยงหาตัวมันเบิ่งในเพียง
เนี่ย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 
ไหนไหน โอ้ยนี่ตีได้มึงดู โอ้โหโอ้เอาเนาะ โอ
แม่งกินใบจนเบิดแล้ว
้เดี๋ยวเดี๋ยวดูต้นนี่นะครับแต่เส้นยาไม่เห็นไว้สามมือที่แล้ว โอ้เบิ่งเบิ่งครับมันจะเห็นตัวมันบ่แย้งไว้ด้วยแต่ตัวอยู่ใส่ย่อมใบดินั่นแหละ
อืมนั่นแหละ
โอ้มันแข็งหมดวะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนผู้ชมผมสั่งสู้เบิ่งครับโอ้เนี่ยครับนี่เด้อ นี่ครับเด้อนี่เด้อนี่เด้อโอ้ยกำลังมันนั่งกันอยู่เนี่ย กำลังมีความสุขกันอยู่ บ่หนามาลุกกว่ามาเลยฮะโอ้เส้นยาวว่า มาเห็นไว้ตั้งแต่สามมือที่แล้วครับเนี่ยต้นนี่
มันใหญ่ไป
จนตอนนี้จนตอนนี้ยังแย้งไฟด้วยเนี่ยไฟจนนะ
เมืองใบครับ
จนตอนนี้ใบมันบ่มีไห่เรือแล้วครับเนี่ยดูนะครับ โอ้ยบาจีได้มาเฮ็ดคลิปให้ พ่อแม่พี่น้อง ได้มาเห็นวิธีการเอาอันก็เรียกว่าแมงจีนูน อยู่ข้างล่างนี่บอกเส้นยา โอ้อยู่หลังบอกนี่ครับเบิ่งดูครับทีมงาน
ไปแล้ว
ทีมงานพากันมาเบิ่ง พูดนะครับ เปิด พูดอ่ะมากันหลายคนครับเบิ่งดู เปิด
ต้นนั้นมีไหมยะ
ตัว โอ้ทีมงาน มันบ่ได้ผลครับคลิปนี้
โอ้มันเก็บไปแม่งมีทางอันนึง
คลิปนี้ได้แห้วไปเลยครับเนี่ย โอ้ครับ แห้วไปเลยครับ ได้ได้เบิ่งดูพี่พี่พี่ โอ้จะต้นที่เขาหมายที่เส้นยาเบิ้งไว้นะครับ ที่ว่าจีมาเอากันไปทำเป็นอาหารกินตอนเย็นเนี่ยนะ ต้นบัก
แต่ต้องสั้นเนี่ย
ต้นบักเนี่ยเนี่ย
สั้นเดียวผมสั้นเนี่ยเจ้าเบิ้ง
ต้นบักเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกัน
ต้นไอ้ กระเดาเดา
กระเดา ต้นสะเดาไหนไหนไหนใบมันน่ะแง้มึงตัวมันด้วยเดี๋ยวกัน
มันบ่ทันเห็นตัวมันตัวน้อย
เราอยู่ตรงนี้เนี่ย
อีสั้นเลยเจ้าเบิ้งเนี่ย
สั้นแล้วมันตกดิ ไหน โอ้มี โอ้ยมันก็บินมันบ่ตกมันบินไปทั่ว โอ
มันใหญ่หม้องวะ
เสียดายครับเสียดายครับเสียดายเอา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 ไว้ทริปหน้านะครับนะ
เอาไปข้างหน้าครับ
ครับเอาไอ้ทริปหน้าครับเซ็นยาครับโอ้ขอบคุณผู้ติดตามครับนำมาเบิ้งกันเอ่อคลิปนี้ครับ สมโอ้ต้องขอขอโทษครับขอโทษอะไร ขอโทษอะไรนะครับเพราะว่า คือเห็นเห็นหมายไว้ตั้งแต่ สามมือที่แล้วครับ
มันมีใบมั้ย
ครับเห็นเห็นเห็นตั้งแต่สามมือที่แล้วเซ็นยาเซ็นยา
โอ้มันใบมันเบิดวะ
เซ็นยาเซ็นยาอันอันแงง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 ไฟสักกันด้วย แงงไฟสักกันแห่แห่แห่พี่น้องเขาได้เห็นบ้าน มันกินกันว่ามันไม่มีใบแล้วครับเนี่ยพอมีไฟอีกแงงไฟด้วยอัน
ไปไปเห็นไปแล้วครับ
เพียม
แล้วจะไปย่องนั่น
เพียม แงงไฟขึ้นต้นไม้ดูมันเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งว่าเสียงยามาเห็นไว้สามมือที่แล้วนะครับ
มันกินไปเห็น
เรามันกินแป๊บเดียวครับมันไม่มีใบแล้วครับแต่นะครับเหลืออยู่แค่บกี่ตัวครับที่มัน โอ้เหลือแค่บกี่ตัวครับนี่ครับ โอ้แค่นี้เขาจะได้แมงจีนูนให้ไป ยังใบเดียวตีสัญญาหาหาหาคู่อื่นดูหาใบอื่นมันเหลืออยู่มันเหลือใบเดียวเนี่ยเนาะเนี่ย
ยังใบเดียว โอ้ตัวผมไม้แล้วมันแดงยังครึ่ง
เอาแยงดูแยงดูแยงไม่ดูเอาสู้ไปเบิ้งกันเราจะได้ล่ำลาจากท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องไปครับโอ้ยตัวเอาเอาแยงไฟมาหมองนี่ดูทุกคน เบิ้งอาจารย์เบิ้งอาจารย์กับผมสู้เบิ้งอาจารย์เด้อพี่แม่น้องเอ้ยเหลืออยู่สองคู่เพราะไม่เหลือสองคู่เหลือสองตัว เหลือสองตัวครับเนี่ยแยงไฟด้วยท่านแยงไฟด้วย ใบเนี่ยเหลือใบนี่ใบเดียวครับเนี่ยโอ้ยผมก็มือสั่นนะครับเด้อ ดีใจลายตกใจลายเดี๋ยวแย้งไปแย้งไป นี่นะครับเด้อเนี่ยครับแมงจีนุ่นหน่อยครับว่าจะมาเอาไปหาสู้พ่อแม่พี่น้อง อันกิน เป็นอาหาร เอ่อเปิดเด็ดเมนูไทยบ้านอีสานแลนด์
มือพูดว่า
เอาครับเอาแต่โอ้ยมันน้อยโพด
แดงเห็นนี่แล้ว
มันน้อยโพดจังไหนจะพักกันมาเอาจังไหนมันน้อยมันเป็นเป็นเป็นแมงจีนุ่นหน่อย มันก็น้อยโพดไม่ได้ไง
ปันแม่มิมอ่ะ ไอ้ปันพุทธ
ประมาณไงมันโอ้ยแงแงก็แม่มีมน้อยเดี๋ยวนี้เนี่ย
โอ้ย
แงไฟไปแงไฟไปโอ้ยแงไปแงไปแงไปเอา
บอกว่า
โอ้นี่นะครับเด้อ
โคกดูเนี่ย
เออนั่นเด้นั่นเด้พ่อพ่อพ่อ
เอาครับปะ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 ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ที่ย่างอยู่น่ะมันก่อนน่ะ น่ะ
เอาไปคุ้มนั่นเบิ้งเนี่ย
โอ้ปะครับ กลับบ้าน กลับบ้านแบบมือเปล่าครับ ต้องขอโทษขออภัย พ่อพี่น้อง สู้สุคนครับ หากินประมาณครับมานี่ออกออกออกบ้างมาถึงย้ำครับหากินประมาณ นะครับเด้อหากินประมาณครับเออวิถีไทยบ้านอีสานอินดี้ของเขา เออ กลับบ้านครับ นี่ ไม่เห็นหมายไว้แล้วครับแต่บ่คิดว่ามันจะกินเบิดไว้ปะนี่ครับ โอ้เสียนยาเห็นหมายไว้แล้ว เอาเอาเกิดยังไงครับพี่พ่อแม่พี่น้องเกิดยังไงครับพ่อแม่พี่น้องก็เลยกลับบ้านครับ ก็เลยกลับบ้านครับพ่อพี่น้อง มาเจอหมายไหมครับ เส้นยามาเจอหมายไหมครับได้ครับได้ครับได้เส้นยา
เนี่ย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 
ได้ได้ได้ไหน
อย่าเพิ่งไปจับ
มาเจอหมายไหมครับโอ
ไป
้
นี่นี่ อย่าเพิ่งไปใกล้อย่าไปถึงใบมันเด้อ
เนี่ย โอ้มาเจอหมายไหมมาเจอหมายไหม
ถ้าไปมันตีแตกได้ป่ะ
นี่นี่
มาเจอหมายไหมครับมาเจอหมายไหมครับผม
อันนี้คือเอาไฟล่ออย่างเดียว
เอาละครับ โอ้ครับ
เอาไฟนี่มันคือบ่บินมา บอกเอามือตรงเอาเลย
มันมันเขามาเขามาเจอหมายไหมครับมาเจอหมายไหม
พี่คุณต่อกู
เอาละครับพอจะได้มีอย่าง
ไอ้ตัวแง่ตัวแง่
พอจะได้มีอย่าง
ใช่
ติดไม่ติดมือนะครับผม
นี่ตัวใหญ่ นี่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 
ใช่ใช่เฮียไปดิ
นั่นน่ะคุณนึงอ่ะมึงดูมึงดูเส้นยา
เนี่ยเนี่ย
มึงเอาให้เห็นไหนเอาครับเส้นยา
เอามือตรงครับ
เอามือตรงเลยดิ
ครับ
เอาเห็นเลยเห็นเลยอัน โอ้หยิบเอาเลยดิครับ
นี่
โอ้ครับเอาละครับผม ยังพอได้มีอย่างติดไม่ติดมือบ่ได้กลับบ้านมือเปล่าครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับผมเซียนหลัง
เอาครับซอยกันครับซอยกัน
เสียนหลัง
ซอยกันครับซอยกัน
เท่าไรยาย
โอ้ครับผม
เมียน
โอ้ ดีใจน้ำครับดีใจน้ำครับก็ได้กลับบ้านครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ถ้ามันนี่มันสิมาปะ
ตัวหนาตัวไฟเนี่ย
ก็ได้กลับบ้านพ่อหมายไหมครับ เอายังพอได้มียังพอได้เป็นอาหารครับผม
ไม่ได้เกี่ยวอยู่
โอ
เรามาหาแมง้จีนูนนะครับ
ใบบ่อ่อนบ่
อืม
ใบอ่อนนี่
โอ้เดี๋ยวล่ะ
คุณยิงแม่แม่พิมพ์ เก็บไปแล้ว
โอ้ ดีครับ
แม่ มันรุ่นมือที่คุยเลยเว้ยแบบยังไม่เห็นมันนะ
โอ้ นี่นะครับวิธีการหาอยู่หากินของอ่าวิธีใช้บ้านอีสานแล้วนะครับ
ไปละ
เป็น
ไปต่อไปต่อ
วัฏจักรอาหารครับผม นะครับแมงกินนุนนี่เด้
เอาไหมไหม
โอ้มันกินใบกินยังเบิดที่ไหนครับผม
พิมพ์ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยตัวนึงไงโย
ไหนล่ะ
เนี่ยตัวนี้เนี่ยอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
ไหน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 อ่ะ
โอ้
ไหนอ่ะเดี๋ยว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 
นี่ตกเวท
เดี๋ยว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 อ๋อหยิบอ่ะหยิบอ่ะ
นี่ตกนี่ตก
อ๋อนี่ไงมาดูดิมาดูดิมาดูดิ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 
พิมพ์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 
ดูดิดูดิไฟดิไฟดิไฟดิ ไฟดิไฟดิไฟดิ
วินเดอร์
โอ้นี่นะครับเด้อนี่นะครับ
ระวัง
เอาอยู่ไหนล่ะไฟอ่ะ
โอ้พัดพัดไทย
เออครับ
เลยแบบ
โอ้
ธรรมดาเลยแบบก้ม
อร่อยครับแมงจีนูนอร่อยครับ
บกผมเนี่ยแนวเนี่ย
กำลัง เออบอกขุมครับกำลังอัน
ตัวดำมันคมครับ
อ่าท้องตั้งไข่
ตัวเขาบ่คนตัวดังมันตัวดำ
โอเคครับโอเคครับพอได้ครับผมครับพอได้ครับ หาอยู่หากินกันไปครับ ครับได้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 
พิมพ์พิมพ์ตามมาดิ
เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ย
โอ้ยครับมาหาอยู่หากินครับช่วยได้
ไปหาหน้าไฟ
ได้ล่ะได้ล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปรถเขาอ่ะ
อุ้ย
ได้ล่ะ
นอนเหรอ
เนี่ยตัวหนาไฟเนี่ย
โอ้นี่ครับสามสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ไอ้คลิปเป็นพัน
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวครับสี่ตัว
เอ้ยพูดว่าเรื่องแมงแมง
อ๋อ มึงดูมึงดู
สี่เหลี่ยมครับ
หนึ่งสอง
ธรรมดาเลย
สามสี่ตัวครับสี่ตัวโอ้นี่ครับตาพอดีไม่ได้กินครับหากินมันขึ้นนะครับ
มันลนละลนละ เอายามึงคือตัวนี้
โอ้ นี่เขามากับเสียนยาครับ
เขาสะดุดมันก็
นะครับ เขามากับเสียนยาครับผมนี่
ล้น
นะครับต้องบอกว่า
นายยามึงคือ
อืม
ถ้าบ่
ใบไม้มันตีมันก็ล้น
บ่มีความสามารถมีความชำนาญในที่ไหนบ่ได้กินครับผม
เข้มมึงแก
บ่ได้กินได้ครับ นี่
เดี๋ยวแผลโยมเลยเจ็บเลย
เดี๋ยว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  โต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 
ไอ้ยังสองไอ้ยังสอง
เก็บแม่มึงดิเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นๆยางแห้งมาครับยางแห้งมาได้ครับผมวิธีการหาแมงกินนุนนะครับเด้อยางแห้งมาได้ครับยางแห้งมาได้มันจะบินหนี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกว่านึง
มันจะบินหนีครับมันจะบินหนี
มึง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 เฮาไม่กินมัน
ได้ล่ะ โอ้มันจะบินหนีครับผมโอ้ นี่แหละครับค่อยๆจิบค่อยๆจิบครับ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกนึงอ่ะ
คุณน่ะคุณน่ะป๊าดซูมี่ซูมี่ซูมี่
อุ้ย นี่นี่นี่เรามาหาอะไรครับ
นั่นตัวนึงกว่า
เดี๋ยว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 ยังไปด้วยครับยังไปด้วย
นี่ครับแมง
คุณนะครับมันยุ่งสิเหรอครับผมไม่กินครับ
รู้จักไหมแมงจีนูนอ่ะ
ครับ ยังไม่เป็นมั่งลงหูครับ ลงหูอยู่ในอันบ้านนอกคือบ้านอันขี่ควยครับกลหูลงในขี่ควยใต้ต้นไม้นี่แหละครับผม
เอาถังมาใส่ แต่เอาถัง
อืมมันยังเว้นกับมากลครับวิธีกลก็จะมีวิธีกลของมันครับอืม
เอาไปได้เลยเออแท็กมาด้วย
ค่อยค่อยหนามนี่ตัวนึงหนามตัวนึงตัวหนาเนี่ย
เอาละครับซอยกันครับซอยกันครับซอยกันครับพูดตัวสองตัวครับเป็นอาหารวิธีใช้บ้านอีสานแลนด์ของเขา ถือว่าโซ่ครับถือว่าโซ่ครับผม ถือว่าโซ่ครับถือว่าบ่ได้กลับบ้านมือเปล่าครับ ถือว่าโซ่ครับเนี่ย ตัวหูจักกับบินหนีออกไปแล้วครับตัวรู้จักครับโอ้ คนหลายกว่าแมงกินนุ่นนะครับคนหลายกว่าแมงกินนุ่น โอ้ตัว เอาครับ
เลยนะ
หาอยู่หากินกันไปครับเออ นี่แหละครับ
สวัสดีครับพี่น้องป้องหมายสุภูทุกคน
อืม ตอนแรกก็บ่ทันได้หูจากตัวมันหรอกครับหาโอ้ข้าแม่นไหนอันไม้แรกเฮามาทันนี่บ่ได้ยากปานนี้ครับเพราะว่าเส้นยาเตรียมมาได้มาแล้วครับเตรียมไป ผ่านหลานครับผ่าหลานเออ ผ่าหลานมาแล้วครับเฮาสั้นแล้วมันก็จะตกลงใส่ผ่าหลานเลยครับขึ้นสั้นแล้วมันก็ตกลงใส่ผ่าหลานเพราะตอนนั้นมันกินแบบนี้ครับ
เดี๋ยวยังไงนะ
แต่เสียดายครับ เสียดายมันกินใบไม้เบิดแล้ว เอาครับ เดี๋ยวชั่วโมงงานกันครับผมชั่วโมงงานกันนะครับว่าจะได้หลายหน่อยไปนะครับผม โอ้
บ่ได้ที่ได้โตนี่
โอ้ครับ
บ่ง่ายครับพี่น้อง
เดี๋ยวมันไปเกาะน้อง
โอ้กำลังขึ้นกันเลย
ไปทัวร์
เอาครับเจออีกหมายนึงครับเจออีกหมายนึงครับเจออีกหมายนึงได้ได้เส้นยาเส้นยา
ที่ได้ต้น
เส้นยาเป็นได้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 
บังวิทย์เอาคู่นึงบังนี่เอาคู่นึง
ได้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 เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันต้องแบบเอาพ่องไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยว
เอาพ่อมึงน่ะ
โอ้อ้าว
คอยเลย
ว้าวหลายคู่แท้
ค่อยค่อย
โอ้ยตายตายตายหี เฟมีหีว่ะ
ตาย
เฟมึงมี เฟม
เฮ้ยเฮ้ย
เฟมมึงจับใบไม้ไหมเนี่ย
อยู่เนี่ย
เฟม
อยู่เนี่ย
เฟมมึงมีเฟม
นั่นละนั่นละ
มึงอย่าลงตัว
โอ้ยตาย
มันตกอยู่
ฮะ
มันตก
เดี๋ยว
ของหลัง
โอ้ยถู มันตกแล้วหอยเนาะ
อยู่ในแอร์เลย
นี่ยีใช่ไหม
โอ้ยตาย
ดีได้จับก้อนมันกันนะ
ได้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 
พี่เนี่ยที่ของตัว
นี่บ่ยะ
นี่สี่คู่
โอ้ยสี่คู่สี่คู่ให้สี่คู่เฟรมไม่ต้องมานะ ไหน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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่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  นี่นี่เด้อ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 
คู่ นี่สองคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายย้ายย้ายมึงย้ายมึง
เดี๋ยวใจเย็น
หยิบเบาๆหยิบปั๊บมันก็ตกเอง เดี๋ยวคุณนึงยะ
เนี่ยคู่นึง
เพียว้าวเอาเอาย้ายพอได้เบาพอได้เบาพอได้เบาเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบเบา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  คือเบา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  นี่หยิบเอาเบาๆเดี๋ยว
เนี่ยคู่นึง
เพี้ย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  เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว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 ยายกันเดิน อ๋อ เพี้ย หยิบไปค่อยหยิบไปค่อย
นี่คู่นึง
ไหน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 
นี่นี่
ว้าวพูดอะไรยะ
นี่คู่นึง
นั่นคู่นึงพูดนะ
คู่คู่นึง
เป็นยอดเลย
ตัวนี้ตัวนี้ค่อยๆหาเงี้ยไฟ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  เงี้ยไฟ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 ไหนยะ
สามสี่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองระยะเดี๋ยวกัน
มันหลายพวกพี่น้อง
ว้าวหยิบบ่ยะหยิบบ่หยิบบ่หยิบบ่ ค่อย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 
พี่เอา พยาพุ่น
พุ่นยังบ่ถึงวะ
เฮ้ย
มันหลายมันสูง
ไอ้เฟรมเฟรมถึงเฟรมเรียกเฟรมมา
พี่ไม่ถึงหรอก
เฟรมบ้าหรือเฟรมเป็นไงร้อยเก้าสิบแปดอ่ะ
เอาพี่
เฟรม
ทางมา
เฟรมเห็นไหมเห็นไหมค่อยๆหยิบไปค่อยนะเฟรม
พุ่นพุ่นตัวใหญ่
หยิบไปค่อยหยิบไปค่อย
ถึงไหมน่ะเฟรม
หยิบไปค่อยค่อยๆดึงมาก็ได้จ้องไปไม่มาเบา
เดี๋ยวผมคุยจ้องให้เดี๋ยวจะเบิ่งออกมากัน
ๆถึงอยู่แล้วถึงอยู่แล้ว
สองตัวก็ต้องเอาสองตัว
ถึงแล้ว
ป่วยคู่นึงอ่ะ
ถึงอยู่แล้ว
โอ้หลายๆยุบล่ะ
ว้าว
ที่ไหนเอาได้วะ
เขย่า
เอาก็ค่อยจองมา ค่อยๆจองมา เดี๋ยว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 เขาเขาหักข้างข้างล่างไปก่อนดีกว่า
ห่างล่าง
เออข้างล่างไปก่อนดีกว่ายังค่อยเอาข้างบน
เดี๋ยวผมเอาของไหนก่อน
เออเออเออ
เอา
ได้เป็นไงแล้วเป็นไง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 คือบอกคือบอกคือบอก คือเอาละครับพี่น้องครับเริ่มขึ้นแล้วครับสะสมจากเล็กไปหาหน่อยครับเริ่มขึ้นแล้ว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 ครับเริ่มขึ้นแล้ว พอได้กินครับพอได้กิน
มันมีตัวที่นี่วะ